สวัสดีครับ วันนี้ปามาแอ่วฟาร์มจระเข้โภคธารานะครับ อยู่ตี้อำเภอพานครับผม อันตี้เฮาหันนอนจัดลาดนั่นนะครับ ลองซูมเข้าไปผ่อใกล้ๆครับผม บ่ใจ้รูปปั้นนะครับ เป็นจระเข้ครับ เอ่อ นอนจัดลาดนะครับ บรรยากาศอย่างงานสักอย่างครับผม บ่เอาอย่างสักอย่างเลยครับ อันตี้หันนอนกองคลิปกึบกือนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลครับผม นี่ครับจระเข้น้อยจระเข้นิดนะครับผม เป็นบ่อที่อนุบาลไว้ครับ เลยนอนมาอาบแดดกันครับผม นี่ครับลองพอเข้าไปใกล้ๆครับผม โอ้ ยังหลายครับผม ดอกเออยังคือครับ ไผใครได้ไปเลี้ยงนะครับเปิ่นก็ว่าจะขายฮื้ออยู่นะครับผมลองเอาไปเลี้ยงสักตัวครับครับ
เอา นอนเกยกันอลัดเอเล่นะครับ ตัวยังไง โอ้ไปไหนเอ่ย โอ้ ไปไหนเอ่ย จะไปไหนนะ ขอเล่นน้ำตัวคนได้ไหม โอ้มันมันหืนกันก็ไม่ขี้หลังกันนะ ขอเล่นน้ำตัวคนได้ก็ครับ ขอเล่นน้ำตัวได้ก็ครับ อันนี้ก็คือเป็นบ่ออนุบาลของจระเข้ครับผม ตัวยังไงครับอืม ให้มันถ่ายจะขี้อย่างเนาะ มันเอาขึ้นมานอนบนนะครับถ่ายจะหนาวครับผม เฮ้ย ขอเล่นน้ำตัวคนได้ก็ อันนี้เอาอันนี้เอาเกยกันนี่ครับ โอ้ นอนเกยกันนี่ละ เขาพอห่างๆยังห่วงดีกว่าครับถ้าถ่ายใกล้มาได้ครับเนาะโทรศัพท์จะตกครับ ถ้าตกแล้วผมจะให้คนมาตัว <laughs> ลงไปงมโทรศัพท์เลยครับ เอออลังการง่าว เออ อาดลาดเอ็ดเลดครับผม
เดี๋ยวผมจะป้ามาพอบอใหญ่ครับผมอ่าเป็นบ่อดินครับ ห่างจากบ่ออนุบาลแหมน้อยครับผมลองมาพอครับ
อันนี้อุปกรณ์ สำหรับช่วยเหลือคนตกบ่อจระเข้ โยนห่วงนะครับ คือคนที่ตกลงไป ลากห่วงเข้าฟังใจอุปกรณ์เตรียมไว้ไล่สัตว์นะครับ ถ้าไผ่ตกไปในบ่อนี่ครับมีคำแนะนำดอก นอนเต็มมัน บลาไปไหนนะ ขึ้นมาให้แล้ว ก็มาสิคะก็มาสิคะ ครับผมอันนี้ก็คือบ่อจระเข้นะครับสำหรับเพาะ เพาะพันธุ์เพาะปอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับตะกี้เขาไปพอนี่เป็น บ่ออนุบาลนะครับ พอตั้งหลังผมนี่ก็จะเป็นจระเข้ครับผม นี่ครับ ลักษณะบ่อกว้างขนาดครับผม อยู่เมืองพานนี่ครับ เลยหกแยกมาน้อยเดียวครับผม วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ครับ แต่ผมมาส่วนมากก็จะมาวันที่บ่ใครมีคนนะครับเนาะเจอไม่เอาได้ครับผม
อันที่เขาหันนี่นะครับก็จะเป็นป่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับโอ้ยกำลังว่ายอยู่ครับเนาะ อยู่ตั้งบนพอยังตัวน้อยครับถ้าซูมเข้าไปตัวยังไงครับผม ว่ายน้ำยังนิ่งครับ
อันนี้คือป่อพันธุ์แม่พันธุ์ของจระเข้ครับผม ครับนอนอาลาดเอเลดนะครับผม ใครลงไปวิ่งลัดทันสกรรมเฮ้ย ว่าจะวิ่งซดปุ่นก่อนเนาะ มานี่แหมตัวแล้วครับร้อยอึงหยึงอังอย่างนี่ เออบิ๊กโซข้างนั้นครับผม ตัวยังหลวงยังไง ครับผม อันนี้ก็คือบ่อป่อพันธุ์แม่พันธุ์ของจระเข้ครับผม ดูตั้งหลังของผมก่อนครับ ยังหลายเลยครับ โอ้ ไข่ตากหงายแล้วหล่นลัดหันไปสกำเฮ้ยนะครับ ก็ว่าจะเอาไปเลี้ยงบ้านครับผม ได้ได้หมดเนาะ ถ้าไผ่แน่จริงกระโดดลงลัดนี่เลยครับ ตัวยังไงดอก เออ อันนี้บรรยากาศกลางกลางสระนะครับกลางสระจระเข้
ปาไปหอบรรยากาศซุ้มหอใกล้ๆครับผม อันนี้มันเหมือนจะนอนย่อยอาหารครับโด อัดลาดเอ็ดเลดครับใครไปนอนอยู่กลางหมู่สักคำเนาะ <laughs> ว่างก็นอนอ้าปากข้างไงเนี่ย เออเป็นปอพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ตัวยังไงไง นี่ก็จะเป็นโซนสวนสัตว์นะครับผม อ่าโซนสวนสัตว์ที่ถัดจากบ่อจระเข้มาน้อยครับเดี๋ยวผมจะป้าแอลไปพอสักกำครับผม นี่ครับอันนี้ถ้าจะเป็นไก่เป็นนกอย่างหมูครับผม พอแมงอีเห็นมันพอหน้าครับผม เดี๋ยวจะซูมเข้าไปพอใกล้ๆครับ ปะโถ <laughs> แปลงหน้ายังซวกด้าน เออดอก อีเห็นนะครับผม <laughs> นี่ก็จะเป็นแปะนะครับผม รอกินนมอยู่ครับ อ่าเราสามารถเอานมเป็นขวดมาป้อนนะครับ อันนี้ให้จะยามสักหน่อยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม ขอบคุณครับนะคลิปหน้าต่อไปจะป้าไปแอวไหนหรือว่าเป็นคลิปอย่างครับ รอติดตามกันครับผม